สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven2 Channel กับการหลุดมังงะมหาเวทผนึกมารตอนที่ 235 โดยที่มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Inhuman Martial Shinjuku Showdown Part 13 นะตอนนี้อากิโตะได้ถูกปัดเป่าด้วยการโจมตีด้วยพลังอาโออย่างเต็มพิกัด ซึ่งเหมือนนั่นจะเป็นการใช้โคคุเซนครั้งที่ 2 ของอาจารย์โกโจ ซึ่งเหมือนนะตอนนี้โกโจซาโตรุจะแลไม่ได้เสียเปรียบสุคุนะเลยสักนิด จึงทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้ ราชาคำสาปเรียวเมนสุคุนะรู้สึกประหม่าเป็นครั้งแรกในการต่อสู้รอบพันปี ขณะที่ในตอนนี้สุคุนะเนี่ยสีหน้าค่อนข้างตึงแล้วตัวของโกโจเนี่ยก็ไม่รีรอเมื่อแขนขวาของอาจารย์โกโจได้งอกสำเร็จ โกโจก็ได้พุ่งไปต่อยซี่โครงของมโหรากา ขณะที่ในตอนนี้ตัวของมโหรากาเนี่ยกำลังบาดเจ็บสุคุนะเนี่ยก็ได้พุ่งไปนะฮะกะซัดหน้าอาจารย์โกโจ แต่ว่าโกโจเนี่ยก็สามารถใช้แขนในการปัดการโจมตี และจากนั้นโกโจเนี่ยก็ได้เหวี่ยงร่างของสุคุนะใส่ร่างของมโหรากา จากนั้นโกโจเนี่ยก็ได้ใช้หมัดโคคุเซนในการเข้าโจมตีสุคุนะ แต่วินาทีเดียวกันมโหรากาเนี่ยก็ได้ใช้ดาบเขาในการปัดป้องการโจมตีครั้งนี้ของอาจารย์โกโจ แต่ว่าถึงแม้มโหรากาจะสามารถใช้ดาบในการปัดป้องการโจมตีได้ แต่มโหรากาเนี่ยก็ยังคงได้รับแรงจากการโดนต่อยด้วยหมัดโคคุเซนทำให้ในตอนนี้ร่างของมโหรากาเนี่ยเกิดการถลายเล็กน้อย วินาทีที่มโหรากาได้อยู่ห่างจากอาจารย์โกโจ ตัวของอาจารย์โกโจก็ได้พูดออกมา ช่วงเวลาฮารามิสึเสาแห่งแสง ใช่แล้วสิ่งนี้เลยคือคำไล่ในการใช้มุคาเกนจุดเริ่มต้นของพลังงานคำสาปพลังงานคำสาปนั้นไหลออกมาจากนักคุณใสก่อนที่นักคุณใสจะเริ่มในการใช้วิชาอาคม โดยที่สิ่งนี้เนี่ยก็ได้เกิดขึ้นเช่นเดียวกันไม่เว้นแม้แต่การใช้วิชาอาคม สิ่งนั้นเลยคือก่อนที่ผู้ใช้เนี่ยจะมีการกางอาณาเขต ก่อนที่เอฟเฟกต์ของการกางอาณาเขตจะโดนกาง พลังงานคำสาปก็ได้รั่วไหลจากนักคุณใสเช่นเดียวกัน นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เสมอ ซึ่งสิ่งนี้ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นสำหรับโกโจซาโตรุ ตัวของโกโจมีพลังงานคำสาปที่มหาศาล เพราะฉะนั้นแม้ในตอนนี้ตัวของอาจารย์โกโจเนี่ยกำลังร่ายอาคมอยู่ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วพลังงานคำสาปที่ไหลออกมาจากตัวของอาจารย์โกโจเนี่ยบ่งบอกได้ถึงความสามารถและสิ่งที่ตัวของโกโจในตอนนี้กำลังจะทำสิ่งนั้นคืออาคมทะลวงมุราสกิ จากการร่ายพลังงานอาคมของโกโจในตอนนี้ พลังงานคำสาปที่ไหลออกมาจากจุดเริ่มต้นเนี่ยมันได้แสดงต่อหน้าของสุคุนะทำให้ตัวของสุคุนะสามารถรับรู้ได้ถึงพลังงานคำสาปที่ได้ปล่อยออกมา สิ่งนั้นเลยคือพลังงานคำสาปด้านบวก อาคมย้อนกลับไสยเวทสีแดงอากะ แต่ถึงแม้นะตอนนี้สุคุนะจะทราบแล้วว่าการโจมตีที่กำลังจะมาถึงนั้นคืออากะ สิ่งที่สุคุนะต้องทำต่อไปเลยคือ ตัวเขานั้นต้องคิดว่าเขาต้องทำยังไงในการรับมือการโจมตีอากะ จากนั้นสุคุนะเนี่ยก็ได้คิดในใจ การโจมตีด้วยอากะกำลังมา เพราะฉะนั้นในตอนนี้ที่เราต้องทำเลยคือใช้มโหรากาในการป้องกันการโจมตี แต่ก่อนจะเป็นอย่างนั้นต้องมั่นใจว่าในตอนนี้มโหรากานะสามารถปรับตัวเข้ากับอากาได้ ขณะที่ในตอนนี้สุคุนะเนี่ยกำลังคิดอยู่บอกได้เลยว่าสีหน้าของสุคุนะในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างตึงมาก และการเดินหมากในครั้งนี้ต้องไม่ใช่การเดินหมากที่เดินพลาด แต่แล้ววินาทีนั้นโกโจนะฮะก็ได้ชี้นิ้วขึ้นฟ้า อาคมย้อนกลับไสยเวทสีแดง ขณะที่ในตอนนี้ก่อนที่โกโจเนี่ยจะมีการพูดคำว่าอากะ พลังอากะของโกโจเนี่ยก็ได้ถูกยิงขึ้นฟ้าทำให้ในตอนนี้สุคุนะเนี่ยเกิดความสงสัยว่าทำไมโกโจถึงได้ทำแบบนั้น แต่แล้ววินาทีนั้นเสียงของสุคุนะเนี่ยก็ได้ตะโกนลั่นออกมา โมโหรากา สิ้นคำพูดนั้นของสุคุนะมโหรากาตอนนี้เนี่ยก็ได้พุ่งตัวด้วยความรวดเร็วมโหรากาที่ได้พุ่งตัวออกมาเนี่ยพุ่งตัวด้วยความเร็วมากจนในตอนนี้กระจกตรงพื้นที่มโหรากาได้ยืนอยู่เนี่ยถึงกับแตกสิ่งที่โกโจกำลังคิดในการใช้อยู่ในตอนนี้เลยคืออาคมทะลวงมุราสกิสิ่งนั้นเป็นการรวมกันระหว่างอาคมหมุนตามและอาคมหมุนทวนนั่นคือการรวมกันระหว่างอาโอกับอากะแต่ว่าที่โกโจได้มีการยิงไปก่อนหน้าเลยคือพลังอาคมย้อนกลับไสยเวทสีแดงอากะดังนั้นแล้วนะตอนนี้พลังอากะของอาจารย์โกโจได้โดนยิงและมันเนี่ยกำลังพุ่งขึ้นฟ้าเป้าหมายของพลังอากาศในครั้งนี้เลยคือพลังอาโอเต็มพิกัดที่โกโจได้ใช้มันในการทำลายอากิโตะถึงแม้ตัวของพลังอาโอเนี่ยจะสามารถทำลายอากิโตะลงไปได้แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วพลังอาโอเนี่ยก็ยังคงอยู่ไม่ได้หายไปไหนเพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้เป้าหมายของพลังอากาศเลยคือพลังอาโอที่ยังคงหลงเหลืออยู่การหลงเหลือของพลังโดยที่พลังไม่ได้หายไปเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนี้ครั้งแรกกับพลังอาโอเพราะว่าก่อนหน้านี้พลังอากาโกโจก็เคยใช้งานมาแล้วรอบหนึ่งนั่นคือการโจมตีสุคุนะไปก่อนและจากนั้นก็ให้พลังอากาศเนี่ยย้อนวนกลับมาในการโจมตีสุคุนะข้างหลังอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วการคงไว้ซึ่งอาโอในรอบนี้เนี่ยก็ไม่ต่างเลยจากอากาศในรอบก่อนสิ่งนี้สุคุนะได้มีการคิดไว้ว่าในตอนนี้มโหรากาจะมีการปรับกับอากาไหมความคิดนั้นก็ไม่สามารถใช้การได้เพราะว่าสิ่งที่โกโจกะใช้จริงๆนั่นคือพลังมุราสกิไม่ใช่พลังอากะทำให้ตัวของสุคุนะที่สามารถคิดได้ได้ออกคำสั่งให้กับมโหรากาเข้าไปขัดขวางการรวมกันระหว่างอาโอและอากะเพราะว่าพลังของมโหรากาในตอนนี้ที่ได้ปรับตัวมโหรากายังไม่สามารถปรับเข้ากับอากาได้อย่าง 100% แต่ที่แน่สุดเลยนะตอนนี้พลังอาโอได้ถูกมโหรากาปรับตัวแล้วดังนั้นแล้วการที่มโหรากาจะทำลายอาโอเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากสิ่งที่ตัวของมโหรากาต้องทำในตอนนี้เลยคือการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเพื่อเข้าไปโจมตีอาโอแต่ว่าถึงแม้มโหรากาเนี่ยจะพุ่งตัวไปเร็วมากแค่ไหนแต่พลังอาโอก็ยังคงมีแรงในการดึงดูดอยู่และเหมือนพลังนี้ตัวของโกโจจะสามารถควบคุมได้มันจึงสามารถดึงตัวของโกโจเนี่ยมาอยู่ท่ามกลางระหว่างมโหรากาและพลังอาโอได้ขณะที่มโหรากาเนี่ยกะตั้งใจในการทำลายอาโอแต่ว่าตัวของโกโจเนี่ยก็ได้ปรากฏต่อหน้าและจากนั้นโกโจเนี่ยก็ได้ต่อยมโหรากาเข้าอย่างแรงส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมตัวของมโหรากาเนี่ยถึงไม่โดนพลังอาโอที่ยังคงมีอยู่ในการดึงมโหรากาเข้าไปสาเหตุนั้นง่ายมากเพราะว่านะตอนนี้มโหรากาได้ปรับตัวเข้ากับพลังอาโอแล้วเพราะฉะนั้นแล้วนั่นหมายความว่าการปรับตัวในครั้งนี้ของมโหรากาเนี่ยคือข้อเสียครั้งยิ่งใหญ่ขณะที่ในตอนนี้มโหรากาเนี่ยกำลังเสียสมดุลจากการโดนอาจารย์โกโจต่อยสุคุนะที่ได้พุ่งตัวมาตามหลังเนี่ยก็ได้ตั้งท่าในการใช้เจาะโลหิตเพื่อกาโจมตีพลังอากาศให้มันระเบิดวินาทีเดียวกันโกโจเนี่ยก็ได้พุ่งตัวมาต่อยสุคุนะแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วการขัดขวางของอาจารย์โกโจในตอนนี้ช้าเกินไปเพราะว่าสุคุนะก็ได้ยิงเจาะโลหิตออกไปแล้วเสียงสุคุนะเนี่ยก็ได้พูดออกมาแกน่ะช้าเกินไปขณะที่ในตอนนี้พลังเจาะโลหิตเนี่ยกำลังพุ่งหาพลังอากาศเสียงของอาจารย์โกโจเนี่ยก็ได้พูดออกมาช่วงเวลาแสงสว่างคำพูดที่ตัวของอาจารย์โกโจได้พูดออกมาตะกี้เลยคือการไล่พลังอาคมผลลัพธ์ของการไล่เลยคือการ buff พลังอาโอให้พลังอาโอนั้นมีความสามารถมากขึ้นหลายคนที่ฟังในตอนนี้เนี่ยอาจจะงงนะฮะว่าทำไมตัวของสุคุนะที่โจมตีอากาแต่โกโจเนี่ยกลับไล่พลังอาคมเพิ่มให้กับอาโอสิ่งที่โกโจได้มีการทำอยู่นะตอนนี้เลยคือทำเพื่ออะไร ต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่าเจาะโลหิตแต่เดิมแล้วเนี่ยมันคือพลังงานอาคม และพลังงานอาคมดั้งเดิมของเจาะโลหิตเนี่ยมันคือพลังงานคำสาปด้านลบ ดังนั้นเป้าหมายของสุคุนะเลยคือการใช้พลังงานคำสาปด้านลบเนี่ยเข้าไปตีพลังงานคำสาปด้านบวกนั่นคือพลังอากาศและถ้าเกิดพลังงานคำสาปด้านบวกกับพลังงานคำสาปด้านลบปะทะกันเนี่ยมันจะทำให้พลังอากาศเนี่ยเกิดการระเบิดตัวออก และถ้าเกิดอากาศระเบิดตัวออกจริงเนี่ยทำให้การรวมกันของอาโอกับอากาศจะไม่เกิดขึ้น ดังนั้นที่โกโจกำลังทำในตอนนี้เลยคือ การ buff พลังอาโอให้อาโอมีแรงในการดึงดูดมากขึ้น และด้วยความสามารถนี้การโจมตีด้วยจอโลหิตเนี่ยจึงได้เกิดการเลี้ยวเบนเข้าไปโจมตีอาโอแทน ผลลัพธ์ที่ได้เกิดขึ้นจากการที่จอโลหิตปะทะพลังอาโอเนี่ยมันไม่ได้เกิดสิ่งใดขึ้นทำให้นะตอนนี้สีหน้าของสุคุนะเนี่ยถึงกับแน่นิ่ง และจากนั้นเสียงของโกโจเนี่ยก็ได้พูดต่อ หัวและก้อย การหมุนซึ่งของพลังอาคม หมุนทวนและหมุนตาม จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหายูตะที่ยูตะในตอนนี้เนี่ยก็ได้เดินกลับมานั่งที่นะฮะหลังจากเห็นการต่อสู้ในครั้งนี้ และเสียงของยูตะเนี่ยก็ได้พูดออกมา อาจารย์คุซากาเบะคือว่าเรื่องตะกี้เนี่ยผมต้องขอโทษด้วยเพราะถ้าเกิดตะกี้ผมเข้าไปจริงแล้วก็อาจารย์โกโจเนี่ยคงไม่สามารถต่อสู้แบบนี้ได้ และจากนั้นเสียงโกโจเนี่ยก็ได้พูดออกมา อาคมทะลวง มูราสกิ สิ้นคำพูดนั้นพลังทั้งสองเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าหากัน จนในตอนนี้เมืองชินจูกุก็โดนพลังมุราสกิทำลายจนราบ ภาพของมังงะจะมีการแพนมาให้เห็นถึงกงล้อของมโหรากา ที่กงล้อของมโหรากานั้นก็ได้โดนปัดเป่าด้วยการโจมตีมุราสกิเช่นเดียวกัน เมื่อสิ้นสุดการโจมตีด้วยพลังมุราสกินะตอนนี้เราจะได้เห็นใครบางคนนะฮะที่ได้ปรากฏออกมา นั่นเลยคือสุคุนะ สุคุนะในตอนนี้ยังไม่ตาย และแถมสุคุนะในตอนนี้ยังสามารถยืนได้ไหว ถึงแม้ว่าในตอนนี้ร่างกายของเขาเนี่ยจะแลสาหัสปางตายก็ตาม แต่แล้ววินาทีนั้นตรงหน้าของสุคุนะตัวของโกโจเนี่ยได้กำลังยืนอยู่ และจากนั้นโกโจก็ได้พูดออกมา พลังมุราสกิไม่ได้มีการจำกัดในการโจมตี เพราะฉะนั้นแล้วฉันก็เลยโดนการโจมตีไปด้วย แต่ถึงแม้จะโดนการโจมตีทั้งคู่ แต่ความเสียหายนะกลับแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราคงสามารถเดาได้ว่ามันคือพลังงานคำสาปของฉันนะผลลัพธ์เลยคือตัวฉันในตอนนี้นะก็ไม่ค่อยเป็นอะไร และจากการโจมตีในครั้งนี้นะมันก็น่าเพียงพอแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วการควบคุมนะก็อย่างที่เห็นนี่นะคือครั้งแรกที่มุราสกิได้เกิดการระเบิดตัวขึ้น วินาทีนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาคุซากาเบะ คุซากาเบะตอนนี้เนี่ยถึงอ้าปากค้าง การรวมกันตะกี้ของมุราสกิ มันมีประกายสีดำออกมาจากพลังอากาศ งั้นก็แปลว่าตะกี้โกโจได้มีการใช้ท่าใหม่ในการโจมตีสินะ เป็นการคิดท่าใหม่ในช่วงเวลาเร่งด่วนเหรอแถมในตอนนี้สุคุนะก็ได้รับบาดเจ็บ พร้อมกับที่ในตอนนี้สุคุนะก็ไม่สามารถรักษาได้เร็ว มโหรากาในตอนนี้ก็โดนปัดเป่า อากิโตะก็เช่นเดียวกัน และการต่อสู้หมัดต่อหมัด การขยายอาณาเขตก็ไม่สามารถต่อกรกับโกโจได้ สมองที่เสียหาย ก็กางอาณาเขตไม่ได้ งั้นผลลัพธ์ก็ จากนั้นเสียงยูจิเนี่ยก็ได้พูดออกมา นี่คืออาจารย์โกโจ และคุซากาเบะเนี่ยก็ได้พูดต่อ โกโจนะชนะแล้ว และแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่ 235 ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้คำเยอะมากเลยนะฮะแล้วผมเนี่ยก็กลับมาช้า เนื่องจากว่าผมเนี่ยพาหมาไปหาหมอมานะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยออกช้า จริงๆผมไม่คิดว่าคำมันเยอะขนาดนี้ ผมดูตอนแรกอ่ะมันมีแต่รูปเว้ยแต่ไม่คิดว่าคำพูดน้อยๆของมันน่ะจะแลเยอะได้มากขนาดนี้ และเหมือนมังงะในตอนนี้เนี่ยมันน่าจะมีบางคำนะที่ผมได้มีการรวบลัด เพื่อให้การแปลเนี่ยมัน smooth แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้ทั้งหมด หรือความจริงเนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบนี้ซะทีเดียว แต่หลักๆแล้วเนี่ยเนื้อหาประมาณนี้แน่นอนนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของการที่ในตอนแรกสุคุนะกะทำลายอากะ แต่อยู่ๆเนี่ยพลังเจาะโลหิตเนี่ยก็ได้เลี้ยวไปโจมตีอาโอะแทน ตอนแรกผมอ่านอยู่หลายรอบอยู่นะ มันแรงงงๆเว้ยแบบฮะทำไมบอลมันเปลี่ยนสีวะ สุดท้ายแล้วก็เข้าใจ บอกเลยว่าผมเนี่ยอ่านจนเข้าใจจริงๆนะฮะถึงได้พูด แต่ถ้าเกิดมีตรงไหนผิดพลาดประการใดและคนอื่นคิดว่าผมผิดพลาด สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะแต่อย่าเอาช่องนู้นพูดอย่างนี้ ช่องนี้พูดอย่างงู้น อ่านจากตรงนี้ไปอย่างนี้ และมาบอกผมว่ามันเป็นอย่างนั้นที่คุณได้รับฟังมา คือคุณเนี่ยต้องไปอ่านเองจากต้นฉบับ แล้วค่อยมาบอกผม ไม่ใช่ไปฟังคนนั้นคนนู้นคนนี้มาเข้าใจปะเพราะไอ้พวกนั้นอ่ะส่วนมากอาจจะไม่ค่อยถูกกันคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ส่วนอาทิตย์หน้านั้นมังงะงด 2 อาทิตย์เลย